สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสที่ 28 เดือน 7 ปี 22 ครับ วันนี้มาเดินที่เก่านะครับ แถวครัวออตโตแมน ดูด้านหลังครับ ด้านหลังไกลๆนู้นนะครับ เป็นภูเขาเห็นไหมครับ สวยงามครับ สวยงาม บรรยากาศดี สวยงาม เดี๋ยวเข้าไปสำรวจครัวออตโตแมนกัน ว่ายังขายอยู่ไหม ร้านเป็นยังไง ดูท่าทางเหมือนอยู่ในป่าสวนยางนะครับ ครัวออตโตแมน สักพักหนึ่งนะครับ คงได้เห็น แป๊บหนึ่ง เราสปินไปก่อน สปินครับ ครับ วิวสวยงามครับ ข้างหลังครับ ต้นมะพร้าว ภูเขาครับ
ร่างกายสมบูรณ์เบิด สมอง คนแรกมันน่ะ
อีตนแม่มันได้ตนลูก
มันหัวที่บรรณภาคเขามีเสน่ห์หน่อย หัวน่ะ หัว
กาแฟครับ กาแฟเคลื่อนที่ ร้านขายกาแฟแบบเคลื่อนที่ โอ้ ในนี้มีสิ่งปลูกสร้างหลายอย่างเลยที่ไม่เคยเห็น มีอู่รถยนต์ด้วย มีร้านอาหารด้วยครับ บ้านจัดสรรครับ ใกล้ถึงออตโตแมนแล้ว ออตโตแมนโอโซน ออตโตแมนโอโซน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร้านนี้เขายังเปิดอยู่เปล่าครับ
ปิดแล้ว
<laughs> สงสัยเมื่อก่อนดัง
เออ ไปขายทะเลชายหาด
อ๋อครับ เจอโควิดด้วยเนาะ อ๋อเขา ไม่เปิดแล้วครับ ไปเปิดอีกร้านหนึ่ง ที่ชายหาดแต่ไม่รู้ว่าหาดไหนเดี๋ยวต้องไปสืบดู นะครับนี่ครับ นี่ครับครัวออตโตแมนโซน ออตโตแมนโอโซน ครับผม วันนี้เลยไม่ได้เข้าไปดูข้างในนะครับ วันนี้คงเท่านี้ครับสวัสดีครับ